เมื่อกี้ผมก็ได้เตือนท่านจรชัยไปพอสมควรแล้วเกี่ยวกับการอภิปรายฉะนั้นจะให้ทำอะไรอีกครับมันก็ต้องอภิปรายต้องฟังกันก่อนครับ
ท่านประธานครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับฝ่าย
ท่านประธานครับ
ค้านเรา อภิปรายชี้ถึงจุดบกพร่อง ของการปิดเหมืองอัครา
ท่าน ประธานครับ
แต่ฝ่ายรัฐบาลเขาก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอว่าที่ปิดไปเป็นเหตุเป็นผลยังไงนะครับฉะนั้นก็ขอให้ฟังก่อนนะครับเชิญนั่งก่อนครับ
ท่านประธานครับ
ท่านประธานคะ
ผมประท้วงท่านประธานครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะให้ท่าน
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมร้อยเอกจองชัยวงศ์สายทองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี วันนี้จะขอเสนอแนะปัญหาและแนวทางความเข้าใจที่ถูกต้องร่วมกันตามมาตรา 152 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 ครับ ก่อนอื่นนะครับ เกี่ยวกับการสั่งระงับนะครับทำเหมืองทองคำเป็นการชั่วคราวทั่วประเทศซึ่งรวมถึงเหมืองทองคำของบริษัทอัครารีซอร์เซสจำกัดมหาชนครับ ก่อนอื่นนะครับผมเคารพในความเห็นและเจตนาที่ดีของท่านสสฝ่ายค้านนะครับที่พยายามจะรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและได้อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ แต่ต้องบอกครับว่ายังมีข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายบางประการนะครับที่คลาดเคลื่อนไปจากความถูกต้องอย่างมากนะครับผมจึงขอชี้แจง ในสิ่งที่ถูกต้องให้ท่านประธานรวมถึงพี่น้องประชาชนทางบ้านและที่ประชุมแห่งนี้ได้เข้าใจครับ ประเด็นที่1ในเรื่องความชอบด้วยกฎหมายนะครับในการออกคำสั่งเพื่อระงับข้อพิพาทในการแก้ไขปัญหาผลกระทบจากการประกอบกิจการเหมืองแร่ทองคำหากเราย้อนเวลากลับไปนะครับก่อนที่จะมีคำสั่งระงับกิจการเป็นการชั่วคราวนั้น ข้อพิพาทในเรื่องเกี่ยวกับเหมืองทองคำนั้นถูกสะสมมาอย่างยาวนานครับ เรียกได้ว่าในหลายสมัยของรัฐบาลเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องการประท้วงคัดค้านการทำเหมือง หรือว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนบริเวณโดยรอบ
ท่านประธานคะ
โดยเฉพาะกรณีของอัคราบริษัทอัครานะครับ ได้มีคณะแพทย์กลุ่มหนึ่งนะครับได้เคยไปตรวจพบ
เดี๋ยวท่านจองชัย
สุ่ม
รอนิดหนึ่งนะครับ มีท่านสมาชิกประท้วงเรื่องอะไรครับผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
ดิฉันจิราพรสินธุไพรสส101พรรคเพื่อไทยค่ะดิฉันขอประท้วงผู้ที่อภิปรายค่ะดิฉันได้อภิปรายซักถามไปยังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐมนตรีตามมาตรา 152 ไม่ได้ถามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรค่ะเพราะฉะนั้นขอให้ท่านประธานวินิจฉัยการอภิปรายของ
ขออนุญาตครับ
ท่านจองชัยด้วยค่ะ
ครับ ผม
ครับ
เดี๋ยวผม วินิจฉัยก่อนนะครับ
ครับ
ผมวินิจฉัยว่า ยตินี้เป็นยติที่ท่านสมาชิก ทุกฝ่ายมีสิทธิ์ที่จะ เสนอแนะข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ฉะนั้น ท่านจองชัยก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอข้อมูล มันอาจจะเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกันก็ ให้สภาเป็นผู้ พิจารณาให้พี่น้องประชาชนเป็นผู้พิจารณานะครับเชิญท่านจองชัย
ครับขออนุญาตต่อนะครับ
อภิปรายต่อนะครับ
โดยเฉพาะบริษัทของอัคราเนี่ยนะครับเคยมีคณะแพทย์กลุ่มหนึ่งครับเคยไปสุ่มตรวจพี่น้องประชาชนบริเวณโดยรอบเหมืองนะครับ ก็เป็นที่น่าตกใจครับได้มีการตรวจพบสารพิษในเลือดนะครับแล้วก็โลหะหนักจำนวนหลายร้อยคนเลยครับ จริงอยู่ครับข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นในความเจ็บป่วย ยังไม่ทราบนะครับว่าเป็นผลโดยตรงจากการทำเหมืองแร่หรือไม่ อย่างไรก็ตามครับถ้าหากเป็นท่านนะครับ ได้อาศัยอยู่ในบริเวณโดยรอบเหมืองนั้นและมีประชาชนที่เจ็บป่วยมีสารพิษในเลือดเยอะขนาดนั้นเนี่ยท่านจะคิดว่าเป็นเพราะเหตุใดครับ และหากท่านเป็นรัฐบาลและถ้าท่านเป็นผู้มีอำนาจสั่งการณตอนนั้นเนี่ยท่านจะทำอย่างไรครับ ก็ผมเห็นว่าการตัดสินใจณตอนนั้นนะครับของท่าน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับขออนุญาตเอ่ยนาม การที่ท่านได้เลือกใช้มาตรา 44 เนี่ยเพื่อที่จะหยุดยั้งความรุนแรงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับกับพี่น้องประชาชนรวมถึงพิทักษ์สิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่เหมาะสมแล้วครับ แสดงถึงความเป็นผู้นำนะครับโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของส่วนรวม Public Interest และชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญครับ รวมถึงต้องการให้ใช้กฎหมายอย่างมีประสิทธิภาพครับ เพราะการใช้กฎหมายปกติเนี่ยก็ไม่ทราบครับว่าผลตรวจสอบและผลกระทบจากการกระทำเหมืองจากเหมืองนั้นเนี่ยมีความชัดเจนเสร็จสิ้นเมื่อใดมันเป็นเรื่องเร่งด่วนครับณตอนนั้นและการออกกฎหมายดังกล่าวนะครับก็ชอบด้วยหลักนิติธรรม Rule of Law ซึ่งเป็นหลักสากล โดยมีรัฐธรรมนูญกฎหมายสูงสุดของประเทศได้ให้อำนาจไว้ มีเหตุมีผลมีขั้นมีตอนถูกต้องนะครับตามหลักสุภนิติกระบวนทุกประการครับ ไม่ใช่เป็นการลุแก่อำนาจนะครับโดยออกกฎหมายเพื่อไปรังแกบริษัทอัครา เพียงแต่บริษัทเดียวแต่อย่างใดแต่เป็นการปฏิบัติต่อเหมืองแร่ทองคำทุกแห่งเท่าเทียมกันครับท่านประธานและที่ ท่านพี่น้องประชาชนที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ
ท่านจองชัยรอนิดหนึ่งครับมีท่านสมาชิกประท้วงเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสลันทิมสุวรรณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเลยพรรคเพื่อไทย ขอประท้วงท่านประธานครับตามข้อ 9 ท่านประธานต้องควบคุมการประชุมนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นญัตติสอบถามและสิ่งที่เพื่อนสมาชิกกำลังทำอยู่เนี่ยคือการชี้แจงแทนรัฐมนตรี
เสนอเนี่ย
แทนนายกรัฐมนตรี ซึ่งไม่ได้อยู่ในญัตตินะฮะ ผมขอให้ท่านประธานวินิจฉัยด้วยครับ
ผมขออนุญาตผมพยายามชี้แจงในสิ่งที่ถูกต้องที่เกิดขึ้นณเวลานั้นครับ
เดี๋ยวท่านจองชัย
ครับ
จะเพิ่งไปตอบโต้กันนะครับ
ครับครับครับ
ผมขออนุญาตชี้แจงว่า
ครับ
ญัตตินี้เป็นญัตติเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ฉะนั้นท่านสมาชิกแต่ละฝ่ายก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอข้อมูลที่ตัวเอง เข้าใจมองเห็น เอามาเสนอในที่ประชุมสภาแห่งนี้ นะครับฉะนั้นท่านจองชัยก็จะไปตอบแทนรัฐมนตรีให้นำข้อมูลชี้แจง ในส่วนที่เราเข้าใจในส่วนที่เป็นประเด็นที่อยากจะพูดในสภา ชี้แจงให้ประชาชนได้รับทราบตามความเข้าใจของแต่ละฝ่ายฉะนั้นก็เป็นสิทธิ์ที่สมาชิกจะชี้แจงได้จะพูดได้นะครับ เชิญท่านจองชัยอภิปรายต่อครับ
ครับประเด็นที่2นะครับ คำสั่งที่ให้เหมืองทองคำทุกแห่งเนี่ยระงับกิจการเป็นการชั่วคราวนั้น ไม่ใช่เป็นการเวนคืนนะครับ expropriation หรือการโอนเป็นของรัฐ nationalization เหมือนเช่นกรณีตัวอย่างที่ท่านสสฝ่ายค้านนะครับได้พยายามหยิบยกบางประเทศนะครับผมขออนุญาตไม่เอ่ย มาเปรียบเทียบกับประเทศไทยครับ ผมเห็นว่าเป็นความพยายามเชื่อมโยงเหตุการณ์และบอกข้อเท็จจริงที่คลาดเคลื่อนนะครับสร้างความสับสนให้แก่สังคม และอาจส่งผลเสียหายต่อประเทศชาติก็เป็นได้คล้ายกับภาษิตที่ว่าจับแพะชนแกะ จากการเข้าใจหลักกฎหมายการลงทุนระหว่างประเทศที่ไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งหากพิเคราะห์ประกาศให้ละเอียดรอบคอบนะครับในข้อ 2 ได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนครับว่าระงับการประกอบกิจการจนกว่าคณะกรรมการจะมีมติเป็นอย่างอื่น คือเป็นการสั่งระงับกิจการชั่วคราวครับไม่ใช่ปิดเหมืองและโอนมาเป็นของประเทศไทยครับท่านประธานครับ กับผมขอหยิบยกคดีระหว่างประเทศนะครับที่มีชื่อว่า LGE v Argentina นะครับ ได้ขึ้นอ้างอิง ซึ่งคดีนี้ได้วางหลักกฎหมายไว้ชัดเจนครับว่าการไปแทรกแซงหรือไปก่อกวนที่เป็นการถาวรเท่านั้น จึงจะถือว่าเป็นการเวนคืนหรือการโอนเป็นของรัฐ นี่ชี้ชัดได้เห็นครับขนาดกฎหมายระหว่างประเทศยังชี้ให้ชัดไว้เลยว่า กรณีของประเทศไทยเนี่ย เป็นเพียงแกงสั่งระงับการทำเหมืองชั่วคราวครับเพื่อปกป้องชีวิตของประชาชนท่านนายกขณะนั้นนะทำถูกต้องแล้วนะครับไม่ใช่เป็นการเวนคืนกิจการมาเป็นของรัฐแต่อย่างใด ประเด็นที่3ครับ เราต้องทำความเข้าใจนะครับหลักการของอนุญาโตตุลาการให้ถูกต้อง กรณีพิพาทที่เกิดขึ้นเนี่ย บริษัท King Gates Consolidated ใช้สิทธิ์เข้าสู่กระบวนการอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศ ภายใต้เงื่อนไขข้อตกลงทาฟตา
ท่านตองชัยครับมีท่านสมาชิกประท้วงครับ เชิญท่านสมาชิกที่ประท้วงผิดข้อบังคับข้อไหนครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิชสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคเพื่อไทยค่ะ ดิฉันขอประท้วงนะคะตามข้อ 9 ค่ะขอข้อบังคับประชุมสภานะคะว่าท่านผู้ที่อภิปรายอยู่กำลังทำผิด ในข้อบังคับค่ะและท่านประธานต้องควบคุมการประชุมเนื่องจากว่าดิฉันขออนุญาตให้ท่านอ่านมาตรา 152 อีกครั้งหนึ่งนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 10ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎรจะเข้าชื่อกันเพื่อเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อซักถามข้อเท็จจริง หรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ไม่ใช่ให้เพื่อนสมาชิก มาบอกว่ารัฐบาลกำลังทำอะไรอยู่ ตรงนี้ผิดชัดเจนค่ะท่านประธานท่านประธานต้องวินิจฉัยและ ให้ผู้อภิปรายได้นั่งลงได้แล้วนะคะ
คืออย่างนี้ครับ
ขอบคุณท่านประธานค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมเรียนท่านผู้ประท้วงนะครับว่า ผมเองก็กำลังติดตาม ฟังการ อภิปรายของท่านจองชัยอยู่นะครับ ฉะนั้นผมก็ได้แนะท่านจองชัยไปบ้างแล้วว่าการอภิปรายของท่านจองชัยต้องเป็นการเสนอแนะ ปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี นะครับไม่ใช่มาตอบแทนรัฐมนตรีนะครับฉะนั้นท่านก็พูดในความเข้าใจของท่านที่มีต่อประเด็นปัญหานั้นๆแต่เป็นการนำเสนอไปถึงรัฐมนตรี
ครับ ครับ
ไม่ใช่เป็นการตอบโต้ อีกฝ่ายนะครับเพราะเรามีหน้าที่ชี้แจงข้อมูลอาจจะไม่ตรงกันนะครับข้อมูลอาจจะไม่ตรงกันแต่ต้องออกมาในลักษณะการนำเสนอต่อรัฐมนตรีนะครับเชิญครับอภิปรายต่อ
ครับ ครับคือผมพยายามจะสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับและนำไปสู่การแก้ปัญหา ของคณะรัฐมนตรีครับ โอเคครับในประเด็นที่ 3นะครับต้องความเข้าใจหลักอนุญาโตตุลาการให้ถูกต้องนะครับกรณีพิพาทที่
ท่านประธานคะ
เดี๋ยวนะ
เกิดขึ้นเนี่ยบริษัท Kingsgate Consolidated ได้ใช้สิทธิ์เข้าสู่กระบวนการอนุญา
ผมได้วินิจฉัยแล้วครับ ท่านจองชัยครับนิดหนึ่ง ผมได้วินิจฉัยแล้วเราฟังเขาไปก่อนดีไหมครับ
อีกนิดเดียวฮะจะจบแล้วครับ
เราฟังเขาไปก่อนฟังท่านจองชัยไปก่อน นะครับ เมื่อกี้ผมก็ได้เตือนท่านจองชัยไปพอสมควรแล้วเกี่ยวกับการอภิปรายฉะนั้นจะให้ทำอะไรอีกครับมันก็ต้องอภิปรายต้องฟังกันก่อนครับไม่เป็นไรหรอกครับฝ่
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
ายค้านเรา
ท่านประธานครับ
ท่านประธานครับ
อภิปรายชี้ถึงจุดบกพร่อง ของการปิดเหมืองอัครา
ท่าน ประธานครับ
แต่ฝ่ายรัฐบาลเขาก็มีสิทธิ์ที่จะนำเสนอว่าที่ปิดไปเป็นเหตุเป็นผลยังไงนะครับฉะนั้นก็ขอให้ฟังก่อนนะครับเชิญนั่งก่อนครับ
ท่านประธานครับผมประท้วงท่านประธานครับ
ท่านประธานคะ ท่านนายกรัฐมนตรีก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะให้ท่าน
เดี๋ยวครับเชิญผู้ประท้วงรายต่อไปครับ
กิจสุขสินธารานนท์ครับสมาชิกสภาผู้แทน ราษฎรแบบบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลครับขอประท้วงท่านประธานครับ เพราะว่าท่านผู้กำลังชี้แจงเนี่ยเหมือนชี้แจงในฐานะรัฐมนตรีเลยครับ เหมือนกับเป็นตัวแทนนายกรัฐมนตรีซึ่งดูแล้วจะไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับผมอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมมาชี้แจงแทนจะดีกว่าครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ ทางประธานวิป
ผมวินิจฉัยแล้วนะครับ ผมได้แนะนำได้ตักเตือนท่านจองชัยไปแล้ว ตอนนี้ท่านจองชัยจะอภิปรายต่อเราก็ฟังเขาก่อนนะครับเชิญท่านจองชัยอภิปรายต่อเลยครับ
แล้วแต่ประธานครับผมครับ
พอแล้วครับไม่ต้องประท้วงแล้วครับ
ท่านประธานครับผมขอประท้วงในข้อที่71นะครับผมสรวุฒิ เนื่องจำนงนะครับ ผมคิดว่าคำตัดสินของท่านประธานเนี่ยเป็นที่สุด แล้วผมคิดว่าท่านเพื่อนสมาชิกฝ่ายค้านเนี่ยต้องใจเย็นๆครับ เราก็นั่งฟังท่านมาตลอดนะครับ2 วันเนี่ย ผิดผิดถูกถูกมั่วๆอะไรพวกเราก็ฟังครับ ตอนนี้ท่านสมาชิกเนี่ยก็มีสิทธิ์ครับนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้อง ท่านใจเย็นๆครับฟังนิดนึงนะครับ
ครับ ผมก็วินิจฉัยไปแล้วนะครับเราฟังเหตุผลซึ่งกันและกันก่อน
ครับ
อาจจะ ท่านจองชัยก็อาจจะ ออกมาในแนวไปชี้แจงแทนรัฐมนตรีผมได้เตือนไปแล้วนะครับท่านจองชัยก็ต้อง
ครับ ครับ
ให้ออกมาในแนวเสนอแนะ
ครับ
นะครับท่านจะยืนยันว่าการสั่งปิดเหมืองอัครานี่
ครับ
ถูกต้องแล้วด้วยเหตุผลอย่างนี้อย่างนี้ และมีอะไรที่จะเสนอต่อรัฐมนตรีท่านก็เสนอแนะมานะครับเชิญครับ
ครับ ครับผมก็จะพูดถึงในเรื่องหลักของอนุญาโตตุลาการที่เกิดขึ้นนะครับว่าบริษัท Kingsgate เนี่ยเขาสามารถเรียกร้องค่าเสียหายกับเราได้นะครับแล้วก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่สามารถกระทำได้ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติครับที่ประเทศไทยก็ต้องจ้างทนายความต่อสู้เหมือนคดีอื่นๆที่ผ่านมานะครับคือเขาก็จ้างทนายเราก็ต้องจ้างทนายนะครับ และอนุญาโตตุลาการนั้นก็เป็นทางเลือกในการระงับข้อพิพาท ไม่ใช่การถูกฟ้องในศาลระหว่างประเทศนะครับ และกระบวนการนั้นก็มุ่งให้มีเกณฑ์เจรจาในการประนีประนอมกันอยู่แล้วหลายคดีก็มีการถอนฟ้องครับหรือมีการออกเขาเรียกอวอร์ดเนี่ยตามที่มีการประนีประนอมยอมความกันโดยไม่ได้ระบุครับว่าใครแพ้หรือใครชนะ แต่สมประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย นะครับซึ่งอาจมีหลายคนสงสัยนะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่าทำไมรัฐบาล
ท่านประธานคะ
หรือไม่มีใครนำข้อมูลที่เขาเรียกว่าเป็นความลับหรือข้อมูลในการเจรจามาเปิดเผยนะครับ
ท่านประธานคะ
คำตอบมันก็มีอยู่แล้วนะครับว่าการนำข้อมูลที่เป็นความลับเนี่ยที่ใช้ในทางคดีมาเปิดเผยเนี่ยขัด
ท่านประธานคะ
ท่านจองชัยครับ มีผู้ประท้วงกันแล้วครับ
ท่านประธานที่เคารพดิฉันจิราพรสินธุไพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทยค่ะดิฉันขอประท้วง
แสดงว่า
ท่าน ที่ขึ้นประท้วงจากฝั่งรัฐบาลเมื่อสักครู่นี้นะคะท่านสรวุฒิขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านกล่าวร้ายนะคะทางพรรคฝ่ายค้านว่าพูดข้อมูลผิดผิดถูกถูกท่านต้องถอนประเด็นนี้ออกไปค่ะประเด็นที่สองค่ะ ที่ผู้อภิปรายกำลังอภิปรายอยู่นี้นะคะเป็นการชี้แจงแทนคณะรัฐมนตรีนะคะซึ่งตามหลักปฏิบัติก็คือว่าการที่เสนอยติ152เนี่ยคือการเข้าชื่อกันของพรรคร่วมฝ่ายค้านโดยประเพณีปฏิบัติก็คือเป็นพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ขึ้นอภิปรายส่วนใครจะมาชี้แจงนั้นต้องเป็นนายกหรือเป็นคณะรัฐมนตรีผู้อภิปรายยังเป็นสสนะคะยังไม่เป็นนายกอย่าเพิ่งใจร้อนชี้แจงแทนนายกรัฐมนตรีค่ะและที่ท่านชี้แจงมาท่านบอกว่าเป็นข้อเท็จจริงดิฉันจะบอกว่านั่นคือสิ่งที่พลเอกประยุทธ์ตอบสภาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะเป็นเรื่องเก่าแล้วก็เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องดิฉันก็จะชี้แจงเหมือนกัน
ครับเดี๋ยว
เพราะว่าเรื่องการปิดเหมืองเนี่ยก็บอกว่าเพราะประชาชนเนี่ยได้รับความเดือดร้อนได้รับผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมเราบอกแล้วว่าเราไม่เคยค้าน
เข้าใจแล้วครับ
ที่นายกจะเข้าไปดูแลเรื่องเหมืองแต่ต้องไม่ใช้มาตรา
เข้าใจแล้วครับ
44 ซึ่งมันทำความเสียหายกับประเทศถ้าไม่ได้ฟังเหรอคะ
เข้าใจแล้วครับเดี๋ยวอย่าไปอันนั้นกันเอง ผมอยากจะเรียนอย่างนี้ครับว่า ผมก็ฟังท่านจองชัยชี้แจงนะครับ อภิปราย การอภิปรายของท่านชัยก็เป็นนานการนำเสนอข้อมูลอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งมันก็อาจจะไม่ตรงกับข้อมูลของอีกฝ่ายหนึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดาในสภาแห่งนี้หลายคนหลาย ความคิดหลายการรับรู้ ฉะนั้นนี่ ผมก็ได้เตือนท่านจองชัยไปแล้วว่า ให้นำเสนอข้อมูลที่ท่านจองชัยเข้าใจมันก็เป็นเรื่องที่ มันก็เป็นลักษณะการทำความเข้าใจไปชี้แจงไป ฉะนั้นไม่ผิดข้อบังคับหรอกครับนะครับเพียงแต่ว่าท่านจองชัยก็อย่าไป ชี้แจงกับว่านี่ ตอบโต้เป็นเรื่องเรื่องไปอย่างนี้กับฝ่ายค้านนี่ก็ไม่ถูกนะครับฉะนั้นก็ขอให้ท่านได้ชี้แจงส่วนมีข้อเสนอแนะอะไรจะเสนอกับรัฐบาลท่านก็ต้องมีข้อเสนอแนะไปด้วย
ครับ ครับ
ส่วนข้อมูลที่ท่านเข้าใจท่านจะเสนอ ก็นำเสนอได้
ครับ
นะครับผมได้วินิจฉัยประเด็นนี้แล้วนะครับกรุณาอย่าได้ประท้วงอีกเลยครับผมว่ามันเป็นเรื่องเดิม ประธานวินิจฉัยแล้วถือว่าจบแล้วครับ ท่านพิจารณ์เชิญครับประท้วงเรื่องอะไรครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมพิจารณ์ชวพัฒนวงศ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ผมขออนุญาตต้องประท้วงท่านประธานครับท่านประธานครับ ตามข้อ9นะครับในการดำเนินการประชุม การวินิจฉัยของท่านประธานเมื่อสักครู่นะครับผมจำเป็นต้องเคารพนะครับถือว่าท่านได้วินิจฉัยไปแล้วแต่ผมกังวลเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานนี่จะเป็นบรรทัดฐานนะครับ กรณีเมื่อสักครู่นะครับที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายเกี่ยวกับเรื่องเหมืองอัคราซึ่งก็เป็นไปตามญัตติ เพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหา แต่เมื่อสักครู่นะครับสสฝ่ายรัฐบาลเองนะครับ ท่านได้ลุกขึ้นมาชี้แจงประหนึ่งกันท่านเป็น นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีเสียเอง ทีนี้กรณีแบบนี้ถ้าท่านประธานวินิจฉัยแบบนี้ผมเกรงว่า ในการพิจารณาของเราวันนี้ที่เหลือ กลายเป็นว่า ทุก เนื้อหาทุกหัวข้อ ที่ฝ่ายค้านลุกขึ้นเสนอแนะซักถามก็จะมีเพื่อนสมาชิกฝั่งรัฐบาลลุกขึ้นมาตอบแทนคณะรัฐมนตรี และท่านประธานก็จะบอกว่า เป็นเอกสิทธิ์ ที่เพื่อนสมาชิกจะร่วม อภิปรายได้ ผมคิดว่าอยากให้ท่านประธานวินิจฉัยเรื่องนี้ให้ชัดเจน นะฮะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดความวุ่นวายในการประชุมสภาแน่นอนในการพิจารณาในญัตติตามมาตรา152แน่นอนครับท่านประธาน เพราะแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเพื่อนสมาชิกฝั่ง รัฐบาลถ้า มี ข้อมูลอีกด้านหนึ่ง ผมไม่อยากจะบอกว่า เป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องนะแต่เอาเป็นว่า เป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งแล้วก็ลุกขึ้นมาชี้แจงกันแบบนี้ แล้วเราจะทำงานกันยังไงครับท่านประธานครับ
คือผมขอวินิจฉัยนะครับ ผมยังยืนยันคำวินิจฉัยคำเดิมของผมนะครับ ว่า
ครับครับ
มันการอภิปราย ทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรีเนี่ยสมาชิกทุกฝ่ายก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นอภิปรายได้ ตามห้วงเวลาที่ได้รับการจัดสรร นะครับเพียงแต่ว่าสส จองชัย อาจจะออกมาในแนวการไปตอบสสอีกฝ่าย ซึ่งผมก็ได้เตือนไปแล้วว่าขอให้ท่านจองชัยให้ออกมาในแนวนำเสนอข้อมูลอีกที่เราเข้าใจที่ท่านเข้าใจอีกฝ่ายหนึ่ง และก็ให้เสนอต่อรัฐบาลด้วยต่อรัฐมนตรีด้วย ว่าเรื่องนี้นี่ ท่านจองชัยมีความเห็นอย่างไรฉะนั้นผมว่าเราฟังไปก่อนดีไหมครับมันคงไม่ถึงขนาดท่านจองชัยพูดแล้วจะไปแก้ลบทั้งหมดเลยมันคงไม่ใช่หรอก
ก็ ผมจำเป็นต้องประท้วงเพื่อท้วงติงท่านประธานให้พิจารณานะครับเพราะผมเกรงว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นไม่จบ
ผมฟังอยู่เดี๋ยวถ้าหากว่า ท่านจองชัยออกมาในแนว อภิปรายตอบโต้หรือว่าชี้แจงฝ่ายค้านแทนรัฐมนตรีผมจะเป็นคนเตือนคุณจองชัยเองผมจ้องอยู่ครับ
ท่านประธานคะ
ผมติดตามอยู่นะครับ
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานค่ะ
ผมวินิจฉัยแล้วนะครับผมว่า น่าจะพอแล้วครับท่านจองชัยอภิปรายต่อเถอะครับเพราะประเด็นเดิมผมได้วินิจฉัยไปแล้วผมยังยืนในหลักที่ผมวินิจฉัยแล้ว นะครับ
ท่านประธานครับ
แต่ถ้าท่านจองชัยอภิปรายในลักษณะไปชี้แจง แทนตรงแทนนายกหรือแทนรัฐมนตรีนี่ผมก็จะได้เตือนคุณจองชัยเชิญท่านจองชัยอภิปรายต่อครับ
ผมกำลังให้ข้อเสนอแนะนะครับตาม
ท่านประธานคะดิฉัน ประท้วงค่ะ
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงก่อนนะคะท่านประธานคะฟังดิฉันสักนิดนะคะ
อำนาจของมาตรา 152ครับทุกประการครับ
ผมวินิจฉัยแล้วครับ
อีกข้อหนึ่งค่ะท่านประธานคะ
ถ้าประท้วงประเด็นเดิมก็วินิจฉัยอย่างเดิม
ไม่ใช่ค่ะ ท่านประธานวินิจฉัยไม่ครบค่ะ
อ๋อที่คุณจิราพร
ท่านประธานคะดิฉันขอประท้วงท่านประธานนะคะ
ที่บอกว่าพูดถึงอาจจะถูกบ้างผิดบ้างเนี่ยใช่ไหมครับ ผมฟังทั้งสองฝ่ายก็พอๆกันนั่นแหละครับ พอๆกัน
ท่านประธานครับท่าน
นะครับฉะนั้น
ท่าน
ประธานครับ
นี่ก็
ประธานผิดหน้าที่แล้วนะ
ท่านประธานครับ
นิดๆผมว่า
คะ
ท่านประธาน
นิดๆหน่อยๆก็
ไม่สังเกตหรือคะท่านประธานขึ้นมาทีไร
นิดๆหน่อยๆ ก็ให้อภัยกันเถอะครับเพราะว่าเมื่อกี้ทางคุณ พิจารณ์ก็บอกว่าเป็นอาจจะเป็นข้อมูลเท็จอะไรสมองนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาในสภาเรานะครับนั่งเถอะครับนั่งเถอะครับ นั่งเถอะครับ ประธานวินิจฉัยแล้วนะครับเชิญนั่งเถอะครับ ท่านสุวิทย์ท่านกุย <laughs> เชิญครับเชิญครับ ประท้วงเรื่องอะไรครับท่าน
ครับท่านประธานครับผมชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบนะครับ ซึ่งวันนี้ฝ่ายค้านเนี่ย เราขอยื่นอภิปราย นายกโดยไม่มีการลงมติ ซึ่งไม่มีครั้งใดครับ ที่รัฐบาลจะมาอภิปรายครับ ให้ฝ่ายค้านเขาได้บอกว่าท่านทำงานผิดพลาดยังไงรัฐมนตรีมาตอบไม่เคยมีสมัยไหนที่รัฐบาลจะมาอภิปรายเพราะวันนี้เนี่ยวันเวลาเราก็มีจำกัดครับ รอให้รัฐมนตรีตอบครับแต่ที่พวกผมพูดเนี่ย มีแต่ข้อเท็จจริงครับ มีแต่ข้อเท็จจริงครับท่านประธานต้องทบทวนครับ
คือ แต่ละฝ่ายอภิปรายในเงื่อนเวลาของตัวเองครับ ฝ่ายรัฐบาลเขาก็มีจัดสรรเวลา อยู่ส่วนหนึ่งฝ่ายค้านก็มีเวลาของฝ่ายค้าน ฉะนั้นถ้าฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลจะอภิปรายก็ตามประท้วงก็ตามก็ต้องหักเวลาของฝ่ายนั้นอยู่แล้วนะครับฟังท่านจองชัยอภิปราย ไปอีกหน่อยนะครับว่าเขาจะมีอะไรเสนอแนะให้กับทางรัฐบาลมั่ง
ท่านประธาน
ครับ
นะครับท่านจองชัยก็ต้องมีข้อเสนอแนะกับทางรัฐบาลนะครับ
ฟังดิฉันประท้วงสักนิดหนึ่งได้ไหมคะท่านประธานคะ ดิฉันยกมือหลายรอบแล้วท่านประธานรับฟังดิฉันประท้วงสักนิดได้ไหมคะ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ท่านค่ะดิฉันกรณิตงามสุคนรัตนานะคะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตคลองเตยและวัฒนาค่ะท่านประธานดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อ71ที่ท่านประธานวินิจฉัยอย่างเด็ดขาดแล้วนะคะและที่สำคัญดิฉันนั่งฟังฝ่ายค้านอภิปรายเรื่องเหมืองอัครานี้มาครึ่งชั่วโมงแล้วพอท่านจองชัยลุกขึ้นนะคะเพื่อที่จะชี้แนะรัฐบาลดิฉันก็ฟังอยู่นะคะรออยู่นะคะเหลือเวลาอีก24นาที24วินาทีก็จะหมดแล้วค่ะท่านประธานครับมันก็ไม่ปฏิปต่อมัวแต่ลุกกันประท้วงประท้วงไปมาและความ ท่านก็วินิจฉัยเด็ดขาดแล้วนะคะขอให้จดอดใจร้อนสักนิดนึงค่ะก็เวลาก็จะหมดแล้วแล้วเวลาที่เกิดขึ้นก็ตัดในส่วนของฝ่ายรัฐบาลด้วยค่ะท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ก็อย่างที่ผม ครับ ครับ ก็วินิจฉัยแล้วผมก็วินิจฉัยอย่างนั้นแหละครับได้ยืนยันไปแล้วการวินิจฉัยของประธานถือว่าเป็นที่สิ้นสุดนะครับเป็นเด็ดขาดฉะนั้นท่านจองชัยก็ต้องพูดในเชิงเสนอแนะ
ครับ
ต่อรัฐบาลว่าการปิดเหมืองคลานี่
ผม ครับ
ควรจะทำยังไงบ้างดียังไงไม่ดียังไงอะไรก็ว่ากันไปก็เป็นเหตุผลของแต่ละฝ่ายอยู่แล้วก็ขอเหลือ24นาทีเองครับเชิญท่านจองชัยอภิปรายต่อครับ
ใช่ ครับ คือ ขออนุญาตเน้นย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยคือข้อเสนอแนะนะครับที่รัฐบาลกำลังมาถูกทางแล้วนะครับ
ท้วงครับ ท่านครับ ท้วงท่านประธานครับ
ลองนำ
ท่านพิเชษฐ์ประท้วงเรื่องอะไรครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงรายพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับ ผมอยากจะถาม ท่านนายกรัฐมนตรีผ่านท่านประธานไป ตามข้อบังคับข้อที่9ท่านนายกดีครับ ท่านจะมอบหมายให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตอบแทนท่านหรือไม่
ทั้งสนับสนุน
จริงๆแล้วท่านต้องเป็นคนตอบเอง ท่านรับรองในคำพูดของสมาชิกไหม อยากให้ท่านนายกได้ตอบว่าจะอนุญาต เอาข้อมูลที่สมาชิกนั้นได้นำเสนอนั้น เป็นข้อมูลที่ท่านตอบหรือไม่หรือว่าท่านจะตอบเองเรื่องเหมืองทองอัคราที่เสียหายหลายแสนล้านเนี่ย
ท่านพิเชษครับท่านจะประท้วง ก็ประท้วงครับไม่ใช่อภิปรายครับ
ข้อบังคับข้อที่9ไม่มีใครขัดขวางท่านประธานได้เลยท่านประธานก็วินิจฉัย โดยที่วินิจฉัยคำเดิม ซึ่งท่านเบี่ยงเบนข้อบังคับของที่ประชุมมาหลายครั้งแล้ว ท่านประธานต้องเป็นกลาง ต้องปฏิบัติตามข้อบังคับของสภาผู้แทนราษฎรอย่างเคร่งครัด วินิจฉัยด้วยครับท่านประธานครับ
นายกพูดแล้วนายก
ผม ท่านนายกครับท่านจองชัยยังอภิปรายไม่จบครับท่านนายกใจเย็นรอครับ
ครับ
ผมอยากจะ
ขออนุญาตครับ นายก ขออนุญาตครับ
บอกท่าน ผู้อภิปรายเมื่อกี้นะครับผู้ประท้วงท่านจองชัยรอนิดหนึ่งครับ
ผมขอเวลา ครับ
ประธานวินิจฉัยแล้วถือว่าเป็นเด็ดขาดครับ ผมอยากให้ท่านไปดู ข้อบังคับข้อที่180นะครับให้นำส่วนที่3มาอภิปรายใช้การเพื่อสนับสนุนและคัดค้านได้ อภิปรายสนับสนุนและคัดค้านได้ฉะนั้นในส่วนที่คุณจองชัยนี่ ท่านอภิปราย ท่านจะอภิปรายสนับสนุนหรืออภิปรายคัดค้านหรืออภิปรายเสนอแนะมันก็เป็นสิทธิ์ท่านสมาชิกที่จะอภิปรายได้ นะครับฉะนั้น ผมวินิจฉัยเป็นเด็ดขาดไปแล้วเชิญท่านจองชัยครับเหลือ18นาทีท่านเสนอแนะรัฐบาลครับ
ครับ ขออนุญาตนะครับว่ารัฐบาลทำถูกแล้วครับในการที่ เข้าใจไหมฮะว่าการเปิดเผยให้สาธารณชนรับรู้เนี่ยในเรื่องของการนำข้อมูลที่เป็นความลับในทางคดีเนี่ยมันขัดต่อหลักกฎหมายอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศครับ ที่ว่าการพิจารณาต้องทำเป็นความลับ confidentiality ซึ่งหลักการนี้เป็นหัวใจของกระบวนการเลยก็ว่าได้ครับ ซึ่งท่านสสฝ่ายค้านนะครับเคยอ้างอิงนะครับนำข้อมูลเป็นความลับมาเปิดเผยนั้นเนี่ยอาจเกิดคำถามได้นะครับว่าเป็นการสุ่มเสี่ยงต่อการขัดหลักการหรือไม่ และอาจจะเสียหายต่อรูปคดีหรืออาจนำไปสู่ความเสียหายต่อประเทศชาติหรือไม่นะครับ ส่วนการเจรจาไกล่เกลี่ยประนีประนอมกันเนี่ยควบคู่กับการดำเนินการทางอนุญาโตตุลาการนั้นมันก็เป็นวิธีการปฏิบัติในปกติระดับสากลทั่วโลกเขาก็ทำกันนะครับการที่บริษัทอัคราได้รับอนุญาตอาชญาบัตรพิเศษจำนวนสำรวจแร่ทองคำเนี่ยจำนวนอีก44แปลงเนี่ยก็เป็นการอนุญาตตามคำขอเดิมที่บริษัทเขาเคยยื่นขอไว้แล้วนะครับไม่ใช่การเอาผลประโยชน์หรือแผ่นดินของชาติไปยกให้แต่อย่างใดครับ กับผมจึงขอนำเรียนข้อมูลที่ถูกต้องนะครับให้ท่านประธานและที่ประชุมอันทรงเกียรติแห่งนี้รวมถึงพี่น้องประชาชนทางบ้านได้เข้าใจในสิ่งที่ถูกต้องครับขอบคุณครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ